สวัสดีครับ แจ้งข่าวเช้าวันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ 68 ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมจะมาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวในการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 68 ที่จะถึงนี้ ซึ่งคาดว่าอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคม 68 ก็คือเดือนหน้านี้แล้ว การเตรียมตัวก่อนการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้น ในเบื้องต้นท่านผู้ชมครับจะมีการเปิดลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ซึ่งแอปทางรัฐนั้นหลายท่านก็มีไว้ที่มือถือแล้ว ใช้ในการตรวจสอบผลการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแล้วในเบื้องต้น หรือจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลต่างๆของทางภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นใบสั่งจราจร สิทธิรักษาพยาบาล หรือว่าข้อมูลเครดิตบูโร หรือว่าข้อมูลอื่นๆของเราที่เกี่ยวเนื่องกับหน่วยงานของรัฐก็สามารถตรวจสอบได้ผ่านแอปทางรัฐ ซึ่งเบื้องต้นท่านผู้ชมครับ คนที่มีแอปทางรัฐแล้ว ปรากฏว่าเคยมีและโหลดมาแล้ว ปรากฏว่าลืมรหัสผ่านหรือว่า เข้าระบบไม่ได้ ผมแนะนำในเบื้องต้นว่าให้ใช้แอปไทยดี ซึ่งก็เป็นของกรมการปกครอง ซึ่งเป็นของอำเภอที่เคย สนับสนุนนะครับให้ลงทะเบียนกันใช้งานในแอปไทยดีในเมื่อก่อน ปัจจุบันแอปไทยดีก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ ดูข้อมูลบัตรประชาชนของเราได้ ดูข้อมูลทะเบียนบ้าน ดูข้อมูลของทะเบียนสมรสได้ในส่วนของแอปไทยดี และยังสามารถเข้าสู่ระบบแอปทางรัฐด้วยแอปไทยดีได้ด้วยครับ แสดงว่าเราต้องมีแอปไทยดีก่อนนะครับ มีแอปไทยดีก่อนลำดับแรก ต่อจากนั้นหลังจากมีแอปไทยดีสมัครใช้งานด้วยบัตรประชาชนสแกนใบหน้าเสร็จแล้วกำหนดรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว ก็ โหลดแอปทางรัฐมาและเข้าสู่ระบบด้วยแอปไทยดี จากนั้นจะมีการดึงข้อมูลมาใหม่ ถ้าหากว่าท่านเคยมีข้อมูลแล้วก็จะขึ้นชื่อของท่านขึ้นมาที่แอปทางรัฐนะครับ ก็จะสามารถตรวจสอบในส่วนของข้อมูลเงินดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็ข้อมูลอื่นๆได้ด้วย รวมถึงเตรียมพร้อมในการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี 68 ประมาณเดือนมีนาคม ซึ่งคาดว่าจะใช้การลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ รวมถึงการตรวจสอบสิทธิ์นั้นในนั้นด้วยนะครับ ในเบื้องต้นจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มท่านผู้ชมที่ออกข่าวกันมา กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐเดิมอยู่แล้ว กลุ่มนี้แค่ไปตรวจสอบว่าท่านยังคงมีคุณสมบัติได้ตามเกณฑ์หรือไม่นะครับ ถ้าท่าน เข้าคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าท่านคุณสมบัติตกหล่นไปในข้อใดก็จะ ไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบถัดไปรอบใหม่นี้นะครับ ทางนี้กลุ่มนี้กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ในข่าวเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติโดยอัตโนมัติเลย แต่กลุ่มที่ต้องลงทะเบียนใหม่ก็คือกลุ่มที่ ปัจจุบันท่านไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มนี้ต้องลงทะเบียนใหม่ผ่านแอปทางรัฐในเบื้องต้นก็ต้องติดตามข่าวสารกันนะครับ ส่วนคุณสมบัตินั้นก็คาดว่าจะเหมือนเดิมท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ที่ดินต่างๆนะครับ ที่เคย ออกข่าวกันไปนะครับ ในการถือครองที่ดินบ้านอยู่อาศัยต่างๆ คาดว่ายังคงเหมือนเดิม ต้องติดตามกันต่อไป รอประกาศอีกครั้ง เว็บไซต์ก็คาดว่าคงใช้เว็บไซต์เดิมในการลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข่าวที่รายละเอียดเบื้องต้นอีกทีนึงว่าข่าวออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับผม ในข่าวที่ผมติดตามมานะครับ จากฐานเศรษฐกิจก็แจ้งออกมาว่า ให้เตรียมพร้อมในการโหลดแอปทางรัฐไว้ที่มือถือนะครับ เพื่อที่จะเตรียมพร้อม ในการประกาศวันกดยืนยันขอรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเริ่มในช่วงสิ้นเดือนมีนาคม 68 ติดตามข้อมูลได้เพิ่มเติมที่เว็บไซต์ของกระทรวงการคลัง สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน หรือว่า DGA เว็บไซต์ทางรัฐ หรือแอปพลิเคชันทางรัฐได้ แสดงว่าในส่วนนี้เราต้องติดตามแอปทางรัฐไว้นะครับ ที่ต้องมีไว้ที่มือถือนะครับ และแล้วก็ในส่วนของบางข้อมูลท่านผู้ชม เราต้องเก็บเป็นความลับโดยเฉพาะรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบแอปทางรัฐ ก็ต้องเก็บไว้เป็นอย่างดีด้วยเพื่อความปลอดภัย และก็หมั่นเข้าเช็คบ่อยๆด้วย เพราะว่าในแอปทางรัฐ จะมีในส่วนของเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3 คนที่ลงทะเบียนสำเร็จแล้วก็อายุต่ำกว่า 60 ปี กลุ่มนี้ที่ลงทะเบียนสำเร็จเป็นเฟส เป็นสถานะหมายเลข 3 แล้ว ท่านก็รอในส่วนของการจ่ายเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทกันด้วย อันนี้ก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปด้วย ในส่วนของดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3 คาดว่าจะเป็นช่วงเมษาถึงมิถุนา 68 อันนี้ก็ต้องติดตามข่าวสารกันเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ เบื้องต้นสรุปก็คือเตรียมแอปทางรัฐไว้ แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วยแอปไทยดี กรณีที่มีปัญหา อันนี้ก็เป็นคำแนะนำสำหรับ ผมคิดว่าน่าจะเข้าทางแอปทางรัฐได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับผม แจ้งข่าวสารกันประมาณนี้กันก่อนท่านผู้ชมถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมข่าวสารอย่างไร จะรีบมาแจ้งให้ทราบต่อไปครับ ช่วงนี้ก็ สวัสดีวันตรุษจีนกันด้วยผ่านมาช่วงเวลาหนึ่งแล้วนะครับผมก็ ยังสามารถใส่เสื้อที่เป็นมงคลกันได้นะครับผมแล้วก็มีความสุขกันทุกท่านด้วย อย่าลืมรักษาศีลห้ากันด้วยท่านผู้ชมนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ